ไปแล้วไปแล้ว ตั้งกล้องนะครับ ครับผมเหยื่อ ROCK_JIG นะครับสามสิบกรัม พร้อมกับชุดเบ็ดกาดิอุสนะครับหนึ่งโอนะครับไม่สอดสลิง โอเคครับ โอ้น้ำไหลไปทางนี้
เรียงเนี่ย
โอ้โหโอ้ เฮ้ยใจเย็นๆ
ลืมมันไม่ได้กล้าระดับน้ำ
ขอเข่งไม่ได้บ่มนี่แต่ว่า
โอเคเลย
ไม่ได้ตกนานนะ
เลยจิกมาเนี่ย
เลยจิกน้ำ แต่เลยมีลูก
โอ้บอกมือโรย
คิดว่าคิดว่าตั้ง
บอกไหมบอกไหมบอกไหม
คิดว่าตั้งได้ได้โลกนี่คือว่าไม่ได้ค่ารบ
เออไม่ได้โอ้รบดิขอเข่งมัดเลย
โอ้คิด
สามมันร้อยนั่นนะ
เร็ว
ดูเร็ว
นอนเร็ว
ดูเลยครับดูแล้วครับดูแล้ว
หวาน
ละมะ
เกี่ยวหางอะนุ่ง ลากเพื่อนคนโอ้คิดว่าเกี่ยวหาง
โอ้ย
เอาแต่แล้ว
มากินกับเค้ก
ต้องวิ่งอย่างไรต้องวิ่ง
พึ่งพึ่งโรตัวพึ่งโรตัว
เดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายก่อนถ่ายก่อนถ่ายก่อน
นี่เราเชื่อ
โดนแล้วครับโดนแล้วครับ
พึ่งโรตัว
ไปเรือโดนแล้วครับ
นี่นี่ตั้งนู่นเลยกังอ่ะลูกเลยกัง
โคเลยโคเลย
เอาลงเลย
เอาเอาโขเลยโขเลยเอา เดี๋ยวครับนี่ครับบังกิมโดนแล้วครับ
ล็อกจิกครับล็อกจิกล็อกจิก
เหยื่อ ROCK_JIG ครับเสียนะครับ
จิกกลับมาแล้วครับรุ่นใหม่ครับ
เลมอนเลมอนครับเลมอนเรืองแสงนะครับ
โอ้เราชัวกันนักหรือลูกเรือ
โดนแล้วครับมากินใกล้ผิวน้ำแล้วครับตัวเมื่อกี้ โน่นครับบางหญ้าซอยรัวๆแล้วครับ
โอ้เราเลยอ่ะเดี๋ยวลองมองโคแล้วนี่
เดี๋ยว
เดี๋ยวเชื่อ
เดี๋ยว โอ้ยโอ้ยโดนแล้วครับดูครับปลาอะไรครับ เสียดนะครับ
เสียดครับผมตาหลังครับ
ระวังดีระวังดี
ตาหลังครับ
โอ้เราเลยชัวร์ เดี๋ยวเขาต้องอัดขึ้นมาอัดขึ้นมา
ตาหลัง
ถ่ายรูปไปกันนี่บัง
ได้ได้ดิ
เออฟ้าถ่ายรูปไก่เขก็ได้นะ
เอาละ
ครับดิ
เขียวเขียว
ฮัลโหลโอ้เอา
รอ โอ้ยโดนอีกแล้วโดนโดนอีกแล้วครับ
โอ้โอ้ย มาเบย
บางสักโดนครับเหยื่อ
เออ
เอานี่นะ
ROCK_JIG นะครับกินผิวๆเลยครับ
ตั้งบนโต๊ะตั้งบนโต๊ะ
เอาได้สมัครกินไก่เข
เออเออบนโต๊ะบนโต๊ะไม่ได้นะ
ดูนะครับโดนรอบลำนะครับยกเว้นเจ้าของเหยื่อนะครับ
เออกูต้องป้ากินอยู่จัดแม่มึงโทรมาได้เอวนี่เลยนี่เลยนี่เลยนี่
นี่ครับ ROCK_JIG นะครับของบางสักเสียนะครับ
กวางเสียงขาวนุ่มขาวนุ่ม
สีขาวเรืองแสงนะครับ
ขาวนุ่มครับผม คุณดูตัวเรากินเหยื่อ
มีแค่ผมคนเดียวนะครับยังไม่โดนนะครับ
ตามขึ้นมากินทุกคน
ตามขึ้นมากินนะครับดูนะครับ
ตามกันมาข้างบนนู่นดูจิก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 
ไม่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอคนรอคนดูครับบางสักครับบางสักครับนี่ครับ
ครับผม
ผมนี่
อ๋อเพิ่งได้วิ่ง
ยกเลยบังปลาไม่
เพิ่งได้วิ่งเนาะ
ต้องสับเลยครับงานนี้
เสร็จเลย
รอ
ไป
โอ้ขึ้นมา
มาโอ้เลย
ขึ้นมากินเก๋ๆนะ
นั่นละ
เอาปลามก็บังท่าดูกันนะ
ได้ ยกเลยยกจับไปเชียร์บัง
ฟ้าท่าดูกันนี่
เอาติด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 ตั้งเลย ตั้งเลย ตั้งเลยตั้งเลยตั้งบนบนเรือเลย
เอาใครก็ได้ฟ้าท่าดูกันนี่
อ๋อเราทัวร์มาหาสั้นเลยเดียว
จริงเหรอ
ถ้าตามตามมาครับแต่กับเพื่อนมันนี้นะข้าพักหรือบ้ากันหลังอ่ะ
ฟุ้งแล้วนะ เออแสดงกับฟุ้งแล้วนะ
กินผิวน้ำ
เดี๋ยวจะได้อ่ะเดี๋ยวผมปา
เอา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 เพื่อนเพื่อนได้เอา
เอาลงมา
เอาบังสักได้อีกแล้วครับเหยื่อ ROCK_JIG สีขาวนะครับสีขาวเรืองแสงนะครับ
ขาวนมขาวนมครับ
ขาวนมนะครับ
แม่
นี่นะครับเจ้าของยังเงียบอยู่นะครับ โอ้ยโดนแล้วโดนแล้วโดนแล้ว
โอ้ยโอ้ยโดนแล้วครับโอ้ขามือครับขามือครับ
โดนแล้วครับขามือเลยขามือเลยครับ
มองครับผมแก้มบางครับแก้มบาง
โดนแล้วครับโดนแล้วครับ
แก้มบางครับผม
นี่นะครับ นี่นะครับ
โอ้เราเยอะเดียว
จริงอือ
เออ
เอาลุด ว่าโดนเอ้ยลุดครับลุดลุด ลุดครับ
ทีนี้เป็นคำเป็นคำไปครับ
เออ
เฮ้ย กดให้ร่วม
เออ ให้เพื่อนลงคลิปเลย
ทำไมทำไมทำไม
เขาไม่เขาไม่เขาไม่
ว่าดอกแม่งเลยมัน
ลุดเชื่อพวกมันละมาเอ้ยส่งสายเตอะยับเลยนะเฮ้ย
วาง
เตอะไม่ค่อยยับ เตอะไม่ค่อยยับอ่ะ